ในวันนี้เราจะมาตามล่า สิ่งที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ นั่นก็คือ
หนอนชาเขียว
ที่แห่งนี้ มีสิ่งที่ดุกดิกอยู่เต็มไปหมด เราจะมาหาต้นตอของการกำเนิดสิ่งนี้กัน เริ่มแรกเราจะเดินลงน้ำกันค่ะทุกคน ที่ผืนน้ำแห่งนี้ มันมีเศษไม้ แล้วก็มีต้นไม้เต็มไปหมด มันจะมีผีปะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะทุกคน แต่ที่รู้ๆมันมีถังอะไรก็ไม่รู้
เหมือนเป็นถังมัมมี่เลย และตรงนี้ก็มีเห็ด แล้วก็มีโคมไฟ
มันเข้ากันตรงไหน
เราจะมาดูกันว่า ที่แห่งนี้ มีอะไรซ่อนอยู่
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ คือทุกคนไปอยู่บนโขดหินหมดเลยเหรอ <laughs> แล้วยังไงอะไอตัวนี้มันน่ากลัว อ้าว ทุกคน คือมัน จะห่วงแล้วก็จิ้มมันจะด่าอ่ะโอ้
พี่จะพาทุกคนไปดูใกล้ๆนะคะ เราจะนั่งเรือไป
เรือมันใช้ไม่ได้
โอเค เราจะเดินตามผืนน้ำไป แล้วก็ไปดูใกล้ๆกัน มาดูกันว่า ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะ ทำไมเธอยืนเฉยๆ ทำไมเธอไม่ไปช่วยเพื่อน และนี่คือฆาตกรที่อยู่ในแมปนี้
เอาเฮ้ย
เอาเฮ้ย แย่แล้วทุกคน พระเจ้าเสียงมันยังหลอนนะ
โอเคทุกคน จริงๆแล้วเราสามารถวิ่งหนีมันได้นะ อ่ะ เราวิ่งไล่กับมันดีกว่า
มาดิแน่จริงก็มาดิครับ